โลกแห่งสัตว์แสนโรแมนติก แมวเหมียวลองแปลค่ะ
ฮะ
มันดูแปลกไหม
จะดูสวยมาก เสื้อผ้าของเจ้ากลายมาเป็นแบบนี้ได้ยังไง
ฉันเป็นคนแก้เองแหละ เพราะชุดเดิมมันใหญ่เกินไปนะ รองเท้าล่ะ มีไหม
รองเท้าเหรอ
ไม่มีเหรอ พวกนายเดินเท้าเปล่าแบบนี้ ไม่เจ็บเท้ากันบ้างเลยเหรอ
ผิวบอบบางเช่นนี้มิน่าล่ะ ขอเข็มกับด้ายและหนังสัตว์อีกหนึ่งชุด ได้เลย ซื้อเท่าไหร่ก็ได้ตามที่พี่ชายต้องการเลย แค่นี้พอไหม
ขอบคุณนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แต่เขาก็ใส่ใจว่าฉันอยากจะได้อะไรอยู่เสมอ ฉันไม่รู้ว่าทำไมถึงมายังโลกประหลาดแห่งนี้ แต่การมีเขาอยู่ข้างๆ ก็ทำให้ฉันไม่หวาดกลัวสิ่งใด
ไปดิ
ฮะ
ถ้าหมอผีหลางจู้เชิญท่านและตัวเมียตัวน้อยของท่านไปเป็นแขกนะ ข้าขอปฏิเสธ ขอบคุณมาก เผ่าหมาป่ามีขนาดใหญ่ ซึ่งมีตัวผู้มากกว่า300ตัว
ว้าว
ตัวเมียนี่นะ หอมจัง นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้พบตัวเมียตัวเมียกลับมีเพียง10กว่าตัวเท่านั้น
แต่
ถือว่าอันตรายเกินไป หากตัวเมียของข้าอยู่ที่นี่ ไอ้แต่เท่านั่น อยากให้นางเลือกตัวผู้เป็นคู่เพิ่ม ฝันไปเถอะ เราไปกันเถอะ ไม่นะ ตัวเมียตัวน้อยถูกพาตัวไปแล้ว ซวงอินจะกลับมาแล้ว เฮ้เฮ้จะรู้ข่าวหรือยัง มีตัวเมียตัวน้อยหน้าตางดงามผู้หนึ่งมาที่เผ่าของพวกเรา อีกอย่างที่สำคัญที่สุด ก็คือตอนนี้นางมีคู่ตัวผู้เพียงตัวเดียวเท่านั้น ข้าไม่สนใจหรอกซวงอิน เฮ้ย